รวมรถเก๋งค่าตัวประหยัดเกียร์ออโต้ขับสะดวกขับสบาย ไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูซีดาน หรือ 5 ประตูที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ผ่อนเริ่มต้น 3 ใบเทาตลอดอายุสัญญา เริ่มต้นคันแรกกับนิสสันอเมร่ากว้างขวางนั่งสบาย ecocar ที่มาพร้อมความประหยัดปุ่มกด push start ฝาท้ายเปิดจากรีโมทได้ และที่สำคัญค่าตัวเบาสบายเท่ามอเตอร์ไซค์ 159,000 บาทเท่านั้น หรือจะเป็น 2 คันนี้ Honda Brio Air Max เครื่องแรงๆที่มาพร้อมความประหยัดเกียร์ออโต้ขับสะดวกขับสบาย 169,000 บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ใน rate 3ใบเทาเอาไหมใครสนใจทักมาได้เลย 229,000 กับ Toyota Vios สีขาว เครื่องยนต์ 1.5G ระบบความปลอดภัยดิสเบรก4ล้อคันนี้ด้วยนะ หรือจะเป็น Toyota Yaris เครื่องดีเกียร์ทน 4 ประตู 5 ประตูมีหมด ซื้อรถมือ 2 อย่างมั่นใจ สบายใจในการซื้อรถยนต์มือ 2 ทุกครั้งกับที่นี่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ มีหนังสือรับรองรับประกันและการันตีให้ ผ่านการตรวจสอบ 274 จุดเพื่อความสบายใจทักเข้ามาได้เลยกับที่นี่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์แล้วพบกันนะคะ